สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ผมจักรินรถมือสองนะครับ ขอมาอัปเดตนะครับผมรถคันนี้นะครับ เป็น Toyota Corolla Altis นะครับคันนี้เกียร์ออโต้แท้โรงงานรุ่นตัว G นะครับผมถุงลมนิรภัยคู่เบรก ABS นะครับ คันนี้ช่วงล่างแน่นนะครับผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ดังนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ดังนะครับผมคันนี้นะฮะ ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับคันนี้ใช้น้ำมันอย่างเดียว ประวัติเดิมนะครับผมเคยเป็นรถแท็กซี่นะครับผม ตอนนี้เปลี่ยนป้ายเป็นรถบ้านเรียบร้อยนะครับผมนะฮะ เป็นรถส่วนบุคคลแล้วนะครับคันนี้ อย่างดีสีเส้นสีใช้ได้นะครับผมนะครับ ภายในเบาะไม่ขาดนะครับผมเบาะไม่ขาดนะครับ นะครับมีจอ Android มีกล้องด้วยนะครับผมคันนี้ครับ จะมี เป็นรถปี 2010 นะครับผมเครื่องยนต์ดูโอนะครับผมคันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับมีเล่มให้ด้วยนะฮะ ครับมีเล่มพร้อมเลยเอกสารครบพร้อมโอนทุกจังหวัดทุกประเทศครับ รถปี 53 นะครับคันนี้ 2010 นะครับปี 53 จอนะครับ เบาะไม่ขาดนะครับ เบาะไม่ขาดจะมีแสงพระอาทิตย์ส่องนิดนึงนะครับผมก็ อาจจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เด้อนะครับ ภายในสวยไม่มีขาดนะครับผมใช้ยาวๆช่วงล่างแน่นนะครับผมนะฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ดังนะครับผม ขับขี่ทางไกลได้เลยเป็นรุ่นตัว G นะครับ มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับผม <coughs> เครื่องยนต์ดูโอนะครับเดี๋ยวจะพา พี่น้องดู ทางฝั่งท้ายนะครับ มีถาดรองให้ด้วยนะครับผม มีถาดรองให้ด้วยนะครับ นะครับมีถาดรองให้ด้วย นะครับ เครื่องดีนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับผมเดี๋ยวดูยางอะไรนี้ครับ แผ่นด้วยนะครับ นะครับมียางอะไหล่ให้ด้วยนะครับไม่แรงยางอะไหล่ครบนะครับผม นะครับ กุญแจรีโมทนะครับผม เป็นรุ่นตัว G นะครับ สีพอได้นะครับผมสีพอได้นะครับ 89,000นะครับรวมส่งให้เลยนะครับผม นี่นะครับ ครับ เดี๋ยวสตาร์ทดูนะครับผม นะครับ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวกล้องนะฮะทดลองกล้องดูนะครับผม อันนี้คือกล้องถอยนะครับ คอนโซลประมาณนี้นะครับผมนะฮะ แต่ กระจกนะครับผม โอเคใช้ได้นะครับ นะครับ ฝั่งหลังนะครับผม นะครับ ไฟหลังคานะครับผม นะครับเดี๋ยวดูเครื่องยนต์ก่อนนะครับผมอันนี้คือสตาร์ทแล้วนะครับ เดี๋ยวลดกระจกนิดหนึ่งกลัวมันล็อก ปุ่มกระจกพับได้หรือเปล่า ตั้งราคาไว้ที่ 89,000 นะครับผม น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผม แบตเตอรี่ใหม่นะครับผม น้ำไม่ดันควันไม่ไหล ก็ขับทางไกลได้เลยนะครับผม มอกอยู่ครบนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผม เครื่องดีเลยนะครับ กระจกหน้าเดิมนะครับผม ภาษี68นะครับ สนใจก็ทักทายมาได้นะครับ ดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนะฮะดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผมขับขี่ทางไกลได้เลยนะครับ รถขับดีมากช่วงล่างแน่นเลี้ยวซ้ายไม่เลี้ยวขวาไม่ดังนะครับผมนะฮะ พี่น้องท่านใดสนใจก็ทักมาก็เลยกันนะครับผม เอกสารครบพร้อมวนนะครับภาษีไม่ขาดนะครับผมช่วงล่างแน่นจอ Android พร้อมกล้องนะครับ